ในเงาสีและแสงที่โลดแล่นบนผืนผ้าใบ จิตรกรผู้หนึ่งได้ถ่ายทอดเรื่องราวของทศมราชา เมื่อปลายพู่กันบรรจบกับหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความจงรักภักดี ภาพทศมราชาจึงไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่คือบทบันทึกแห่งพระเมตตาและพระปรีชาสามารถของกษัตริย์องค์ที่สิบผู้ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าปอนภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับจิตรกรที่รังสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นอกเหนือจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วคุณผู้ชมครับ ตัวท่านอาจารย์เองแล้วเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเทและแน่นอนว่ามีความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างสูงล้น ตัวท่านอาจารย์เองครับต้องบอกว่าเป็นผู้รังสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่า จากพระบรมสาทิสลักษณ์ที่สื่อถึงพระราชจริยวัตรอันงดงามขององค์พระมหากษัตริย์ไทย ภายใต้ชื่อทศมราชา พระเมตตาทอแสงแห่งแผ่นดิน ซึ่งวันนี้ครับท่านอาจารย์อยู่กับบอลตรงนี้แล้วครับ ต้อนรับท่านอาจารย์ชูศิษฐ์วิจารณ์โจรกิจครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบอล
ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยขอชื่นชมนะครับผลงานของท่านอาจารย์ที่ทั้งสวยงามแล้วก็ทรงคุณค่า มีเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เรื่องแรกเลยที่อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลย เรื่องของแรงบันดาลใจในการรังสรรค์ผลงานในชิ้นงานนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผมสำหรับผลงานพระบรมสารีริสลักษณ์ Royal Portrait ที่ผมวาดตลอดช่วงชีวิตของผมนะครับเกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลใจที่มีความรักความศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับเนื่องด้วยพระองค์ท่านทรง มีพระมหากรุณาธิคุณที่ปกป้องคุ้มครองแผ่นดินของเราทำให้เรามี ความร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงตราบทุกวันนี้ และในส่วนที่ผมอยากจะบอกว่าเราในฐานะประชาชนคนไทยเรามีพระองค์ท่านอยู่ภายในใจซึ่งเป็น พระองค์ท่านสถิตอยู่ภายในใจของเรา อันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความเข้มแข็ง ผมอาจจะบอกว่าพระมหากษัตริย์คือเอ่อเป็นเหมือนดวงใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศที่พระองค์ท่านทรงสถิตอยู่ภายในใจทำให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคน้อยใหญ่ไปได้
อืม ใช่ ต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ
ครับผม
นะครับ แน่นอนว่าวันนี้ทศมราชาพระเมตตาทอแสงแห่งแผ่นดิน ผลงานพระบรมสาทิสลักษณ์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ วันนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ครับ อยากให้ท่านอาจารย์เล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดที่ได้มีการถ่ายทอดให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงครับ
ครับผมสำหรับผลงานพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่สิบผลงานชิ้นนี้ซึ่งเป็นผลงานชิ้นที่ผมมีความตั้งใจอย่างที่สุดนะครับเพราะมีความตั้งใจอยากจะ
อืม
น้อมกราบพระบาทถวายท่าน ด้วยฝีแปลงด้วยลายนิ้วมือทุกทุกลายนิ้วมือของผมเลยในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้โดยผลงานชิ้นนี้ผมอยากจะย้อนกลับไปเล่าเรื่องเมื่อสมัยกว่าห้าสิบปีที่แล้ว
ครับ
ที่พระองค์ท่านทรงพระชนมายุเพียงยี่สิบพรรษา
ครับ
ในขณะที่มีพระราชพิธีเฉลิมพระนามาภิไธยเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอันเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วที่ประชาชนชาวไทยนั้นล้วนแต่ชื่นชมยินดี ในครั้งนั้นเองพระองค์ท่านก็ทรงได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ ด้วยความมุ่งมั่น และก็ความเสียสละที่จะปกป้องดูแลประชาชนชาวไทย ด้วยพระราชกรณียกิจดังที่พระองค์ท่านทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันมากมายเพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ด้วยความเข้มแข็งและเสียสละมาตราบจนทุกวันนี้ครับ
นี่นะครับก็เป็นความปลื้มปิติของพสกนิกรปวงชนชาวไทย ต้องบอกว่าผลงานนี้ครับคุณผู้ชมพระบรมสาทิสลักษณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นทศมราชาพระเมตตาทอแสงแห่งแผ่นดินนี่ท่านอาจารย์ตั้งใจเห็นบอกว่ามีความตั้งใจที่จะสื่อความหมายออกมาความหมายของอาจารย์ในการสื่อความหมายในครั้งนี้อยากจะสื่อความหมายอะไรบ้างครับ
สำหรับพระองค์ท่านทรงเป็นเหมือนกับแสงแห่งแรงบันดาลใจ
ครับ
ในการทำงานศิลปะของผมให้ธำรงรักษาสิ่งที่มีคุณค่าภายในจิตใจด้วยพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดอันทรงคุณค่าผลงานของผมที่ผมว่าทำให้ผม
อืม
ล้วนแล้วแต่มีเป็นแรงดลใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ยอดเยี่ยมที่สุดดีที่สุดเพื่อพระองค์ท่าน
อืม ครับถามถึงเรื่องของเทคนิคกันบ้างดีกว่า
ครับ
กับผลงานชิ้นนี้ครับต้องบอกว่าเป็นผลงานที่นอกเหนือจากความภาคภูมิใจนอกเหนือจากความประทับใจแล้วเห็นบอกว่าในส่วนของการทำงานชิ้นนี้มีเทคนิคต่างๆที่มาจากสหรัฐอเมริกาเลยเหรอครับอาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ใช่ครับจริงๆ เบื้องต้นเลยผมมีโอกาสได้ไปเรียนต่อ
ครับ
ที่ที่อเมริกาโดยตรงเฉพาะด้านเลยครับ คือการวาดภาพ figurative โดยศึกษาจากเทคนิค Old Master ที่เราต้องเข้าไปทำการศึกษาดูผลงานศิลปินจริงๆในพิพิธภัณฑ์
ครับ
และก็เริ่มจากการคัดลอก เริ่มตีโจทย์เทคนิคว่าขั้นตอนวิธีการต่างๆที่ศิลปินย้อนไปกว่า สี่ห้าร้อย ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มต้นสร้างสรรค์ยังไงทำให้ผลงานเขามีจิตวิญญาณให้เขามีชีวิต ที่สามารถที่จะฉายออกมาให้กับคนรอบข้างได้เห็น อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็น เป็นความตั้งใจของผมเลย ดังนั้นผมก็เลยมีโอกาสได้ไปเรียน
ครับ
แล้วก็ศึกษาเทคนิคนี้
ครับ อืม อย่างเช่นภาพนี้เนี่ยเห็นบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉลองพระองค์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาพข้างหลังที่เป็นดาวต่างๆเนี่ยสะท้อนแล้วก็สื่อความหมายที่ท่านอาจารย์ตั้งใจมาก ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผมสำหรับผลงานชิ้นนี้นะครับผมก็ สื่อถึงเรื่องราวอารมณ์ความรู้สึกผ่าน แววพระเนตร
ครับ
ที่พระองค์ท่านทรงมีความมุ่งมั่นและเสียสละ
อืม
ที่จะทำเพื่อแผ่นดิน ให้ประชาชนชาวไทยได้อย่างอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ครับ
โดยด้านหลังเนี่ยก็จะใช้ พื้น background เป็นสีน้ำเงิน
ครับ
ซึ่งสื่อความหมายถึงความมั่นคง ความสงบ และความภักดี
อืม
แล้วก็เป็นสีน้ำเงินที่จริงๆแล้ว เอ่อ เป็นสีที่ใช้ยากครับ
ครับ
ผมเรียนตามตรงว่ายาก เพราะว่าเรา
ยากตรงไหนครับท่านอาจารย์
ยากตรงที่ว่าคือ ถ้าเราวาดที่แบบ ใช้สีไปเลยบางทีอาจจะมีความทึบและความตัน
อืม
ที่ไม่เห็นความใสสว่างอยู่ภายในด้านใต้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสอดประสานของสีให้เกิดบรรยากาศ
อืม
มวลรวมของภาพให้ให้มีเสน่ห์ให้มีความลึกซึ้งออกมาในผลงาน
ครับ อืม
ครับผมอย่างเช่น
ดวงดาวที่อยู่ข้างหลังเห็นบอกว่ามีความหมายด้วยเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
คือความหมายอะไรครับ
แสงแห่งดวงดาวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงแสงแห่งพระเมตตาและความหวังของประชาชนชาวไทยที่ได้รับจากพระองค์ท่านนะครับแล้วก็เรื่องราวของฉลองพระองค์แล้วก็
อืม
ผมลืมเล่าถึงพระอนุราชมงกุฎใช่ไหมครับ
ครับ เชิญเลยครับ
พระอนุราชมงกุฎด้านหลังเนี่ยคือ เป็น มงกุฎที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงพระราชทานให้กับในหลวงพระราชที่สิบ
อืม
อันสื่อความหมายอันสำคัญยิ่งนะครับที่ทำให้เราเหมือนกับท่านทรงรับพระราชภารกิจอันใหญ่หลวงที่จะดูแลประเทศชาติและประชาชน
อืม
และส่วนเครื่องราชอิสริยาภรณ์และอิสริยยศต่างๆที่
ครับ
ผมวาดเนี่ยครับก็ศึกษาเนื่องจากตอนที่ได้พระบรมรูปมาเบื้องต้นจากภาพพระบรมฉายาลักษณ์ครับเป็นภาพขาวดำซึ่งทำให้เราต้องค้นหาข้อมูลค่อนข้างเยอะในการวาดฉลองพระองค์ในส่วนต่างๆโดยศึกษาจากหนังสือเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ
อืม ครับ
ในการวาดผลงานแต่ละชิ้นเพื่ออยากจะถ่ายทอดความรู้สึกความเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของชาติไทย
ครับ
ผ่านทางเรื่องราวของฉลองพระองค์ด้วย
ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เข้ามาดูใกล้ๆกับภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระองค์ท่านกันดีกว่า อยากให้อาจารย์แนะนำให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมสำหรับกรอบภายนอกนะครับเป็นกรอบไม้แท้อายุกว่าร้อยปีนะครับจากของ American Boston School จากสหรัฐอเมริกาซึ่งผมได้มาเป็นกรอบที่ผมรักและห่วงมากที่สุดในชีวิตกว่าจะได้มันเป็นกรอบโบราณแล้วก็เลย
อืม ครับ
มีความรู้สึกว่า เอ่ออยากจะวาดภาพพระบรมสารีริสลักษณ์อันงดงามที่อยู่ภายในกรอบนี้โดยวาดภาพพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับโดยภายนอกกรอบเนี่ยผมจะภายในเนี่ยผมจะปั้นลวดลายซึ่งเป็นลายดอกรวงผึ้งซึ่งใช้เส้นสายของงานศิลปะยุคอาร์ตนูโวเข้ามาประสานนะครับโดยที่ดอกรวงผึ้งเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำพระองค์
อืม ครับ ครับ
และก็มีสีเหลืองตรงกับวัน พระราชสมภพของในหลวงท่าน
อืม
นะครับโดย ดอกไม้เนี่ยมีลักษณะเหมือนมีกลีบ ห้ากลีบเป็นแยกเป็นแฉกเหมือนดวงดาว
ครับ อืม
นะครับโดยที่ ผมก็ใช้ การปั้นและหล่อแล้วก็มาติดลวดลายเพิ่มเติมลงไปในผลงานทำให้ผลงานนี้มีความงดงามมากยิ่งขึ้น
ครับ อีกหนึ่งท่านที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ศิลปินแห่งชาติ ท่านอาจารย์จักรพันธ์
ครับผม
อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับผมเองนะครับอาจารย์จักรพันธ์ท่านมีความเมตตาต่อผมเป็นอย่างมากเนื่องเนื่องด้วย ช่วงแรกๆที่เราเริ่มต้นแม้ก็เลยได้มีโอกาสนำผลงานไปให้อาจารย์ท่านชมผลงาน แล้วก็ เป็นอาจารย์ท่านก็ตอนนั้นผมวาดภาพ พระบรมราชาภิเษกสมรสนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะครับแล้วก็ นำผลงานชิ้นนี้ไปให้อาจารย์ท่านชมก็เป็นพระบรมรูปคู่
ครับ
ครับที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระพันปีหลวงพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ทีนี้ผลงานอาจารย์ท่านก็ดูท่านก็ชมบอกว่า วาดเนี่ยช่วงพระพักตร์เราไม่ติดเลยมีชีวิตมากสวยงามมากเลยแต่ว่าช่วงล่างลงมาเนี่ย
อืม
พระองค์ท่านอนาโตมีช่วงตัวเนี่ยยาวไป
อื
ให้ชูศิษย์นะตัดสินใจเลือก
ม ครับ
ระหว่าง จะลบทั้งหมด
อืม
ข้างล่างทั้งหมดครึ่งล่างทั้งหมดหรือจะตัดรูปภาพเหลือแค่ครึ่งเดียว
ครับ
แล้วก็ผมก็เป็นอะไรที่แบบผมคิดอยู่นานนะครับจากการที่วาดภาพมาตลอดระยะเวลากว่าหกเดือนไปแล้วนะครับเราไม่ให้อาจารย์ดูแล้วหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าแก้ไข
อืม
และลบแล้วก็วาดใหม่หมดเลยทั้งพระหัตถ์เนี่ยที่วาดเสร็จไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
สี่พระหัตถ์ที่ที่อยู่นะครับก็คือลบใหม่และฉลองพระองค์ช่วงล่างด้วยก็คือต้องทำใหม่แล้วก็ มีโอกาสได้ไปกราบอาจารย์อีกครั้งอาจารย์ก็ถามสั้นๆบอกว่าสรุปลบไหม
อืม
ผมก็บอกว่าลบครับอาจารย์หัวเราะ
อา
เนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ผมรักมากแล้วก็รู้สึกแบบประทับใจว่าอาจารย์ท่าน เหมือนมีเมตตา
ครับ
ที่สอนเราให้เราแบบเข้าใจแล้วก็เรามีรู้จักการแก้ไขแล้วก็รู้จัก
อืม
เมื่อมีอุปสรรคในการทำงานเราก็สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันจนสำเร็จ
ผลงานที่ผ่านมาเรื่องของการไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกา อาจารย์มีเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตยังไงบ้างในเรื่องของการวาดภาพ อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์ไปศึกษามาเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ช่วงหนึ่งของชีวิตเลยทีเดียวช่วงแรกที่มีโอกาสได้ไปก็เราก็ยังไม่มีเส้นทางในการทำงานศิลปะเราเหมือนเราไม่รู้จักใครเลยด้วยเราเป็นตัวคนเดียวด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็เริ่มจาก apply ก็ได้ได้รางวัลด้วยที่นู่นก็คือได้รางวัล
อืม
รางวัลที่หนึ่ง drawing หนังสือ American Artist Magazine ครบรอบเจ็ดสิบปีแล้วก็สามารถที่จะติด
ครับ
เข้าไปอยู่ในกลุ่มศิลปินชาวต่างชาตินะครับก็คือ California Art Club ซึ่งได้ร่วมแสดงงานกับเขาแล้วที่
อืม
Museum Pasadena ที่เมือง Pasadena ที่อเมริกาหลังจากนั้นมาก็ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปกราบอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี
ครับ
ท่าน ท่าน ขึ้นมาแสดงงานกับกลุ่มศิลปินแห่งชาติ
ครับ
หลายท่านเลยเก่งๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็มาแสดงงานที่ แอล เอ ผมก็ไปดูแล้วก็นำผลงาน สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งขณะนั้นวาดอยู่ให้กับนิตยสารดิฉันนะครับแล้วก็นำไปให้ท่านดูเพื่อให้ท่านแนะแนวทางอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ท่านก็ อาจารย์ถวัลย์ท่านก็แนะแนวทั้งติทั้งชมนะครับตามสไตล์ท่านได้เป็นการให้ความรู้กับเราแล้วก็ให้แรงบันดาลใจท่านก็บอกว่าอยากให้ผมไปศึกษาการวาดภาพของจิตรกรชาวดัตช์ ชื่อแรมบรันต์
อืม ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มดูว่าผมจะ เอ่ออยากจะไปด้านลึกเพื่อเพื่อจะศึกษาการวาดภาพศิลปะให้มีชีวิต ให้มีจิตวิญญาณที่แท้จริงออกมาอย่างที่อาจารย์อยากจะสื่อให้ผมเห็นนะครับทั้งนั้นก็เลยมีโอกาสได้เตรียมตัวหลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยก็นำผลงานที่ให้อาจารย์ชมเนี่ยได้ถูกอัญเชิญขึ้นเป็นปกนิตยสารดิฉัน
อืม
ที่ช่วงที่ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านทรงพระชนมายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา
อืม
ครับผมแล้วก็กลับไปใหม่อีกก็คือ ได้ได้มีโอกาสไปเรียนที่นิวยอร์ก
ครับ
apply ติดก็เลยไปเรียน โรงเรียนโดยตรงเลยที่มันมีมีทั้ง จริงๆแล้วผมไปหลายครั้งนะครับก็คือไปไปเรียน atelier ด้วยที่
อืม
ศึกษางานด้าน academic การวาดภาพเหมือน portrait แล้วก็เรียนต่อปริญญาโทที่โรงเรียน New York Academy of Art
อืม
ซึ่งทำจากจุดนั้นเองทำให้มีโอกาสเข้าไป research ผลงานศิลปินเขาเรียก Old Master เลยเป็นแบบศิลปินที่เป็นที่สุดในโลกนะครับหลายท่านที่เขาให้เข้าไปเราต้องยืนคัดลอกจากผลงานจริงเลยด้านหน้างานจริงนะครับ
ครับ อืม
ก็ครั้งนั้นก็ไปได้เรียนอยู่สองเทอมก็เกือบปีที่เข้าไปศึกษาเทคนิค Old Master แล้วก็เข้าไปทำงานด้านลึกด้วยอาจารย์ที่สอนนะครับก็ ผมดีใจมากที่มีโอกาสที่ได้เรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้เดินมาบอกว่าชูสิทธิ์นี่ทำงาน สวยตั้งแต่ layer แรกเลยนะ
อืม
คือทับ
พออาจารย์เขาชมแบบนั้น รู้ รู้สึกยังไงบ้างครับกับคำชม
<laughs> คือใจฟู
ใจฟูเลยนะ
ใจฟูเพราะว่าเราเป็นศิลปินจากเมืองไทยแล้วเราก็
ครับ
เหมือนกับเราก็ไม่ได้รู้จักใครที่นู่นแล้วเราได้ได้รับความชื่นชมจากอาจารย์ชาวต่างชาติเราก็ถือว่า ดีใจแล้วผมก็เลยตั้งใจทำได้คัดลอกศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวครับแต่ว่าคัดลอกงานของแรมบรันต์นี่คือสองชิ้นตลอดสองเทอมที่ผ่านมาก็
ครับ อืม
ร่วมแปดเดือนถึงสิบเดือนแล้วก็มีโอกาสได้ รับเชิญนะครับคัดเลือกเข้าไปร่วมแสดงงานที่ที่เม็ดด้วย
ครับ
กับศิลปินชาวต่างชาติทั้งหมดหกท่าน
ครับ
ชื่องาน Painting from the Past
อืม
ซึ่งก็เป็นเกียรติกับผมมากๆนะ
ครับ
ตอนตอนที่ทำงาน
นี่คือความภาคภูมิใจของอาจารย์ป๋วยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือต้นแบบนะครับของจิตรกรที่มีความรักแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆ ในส่วนนี้ครับอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดถึงคนรุ่นใหม่ๆ จิตรกรรุ่นใหม่ๆที่กำลังดูอยู่รวมถึงคุณผู้ชมด้วยที่มีเรื่องของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อาจารย์มีอยู่อย่างเปี่ยมล้นครับ
ผมคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยตั้งแต่อดีตยาวนานจนถึงปัจจุบันที่ท่านทรง ช่วยเหลือดูแลและทรงทำงานหนักเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนก็อยากให้ น้องๆนะครับ ได้กลับไปศึกษาพระราชประวัติแล้วก็
อืม
เรียนรู้พระราชกรณียกิจแล้วนำมาปรับใช้อย่างศาสตร์พระราชาเนี่ยครับเราสามารถนำมาปรับใช้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เรามีความมุ่งมั่นมีความเก่งอย่างเนื้อแท้ที่จะก้าวเดินต่อไปให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม อืม ครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชม เชื่อว่าหลายคนอยากจะรับชมผลงานของอาจารย์ สามารถที่จะไปติดตามรับชมได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับผลงานก็เข้าไป เสิร์ชหาชื่อก็ได้ครับชูสิทธิ์วิจารณ์โจรกิจใน Facebook ก็ได้นะครับ
อืม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตามผ่านทางรายการด้วยนะ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อยากให้อาจารย์ฝากปิดท้ายกับคุณผู้ชมกับเรื่องราวดีๆในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะทำงานด้านไหน หากเราทำด้วยความรักความศรัทธา ทุกอย่างก็ ผลงานก็จะเป็นที่ประจักษ์และชวนแสงออกมาให้คนรอบข้างได้เห็น และศิลปะก็คือ เอ่อส่วนหนึ่งที่สามารถจะ แสดงความกตัญญูต่อแผ่นดิน ความรักความศรัทธาที่ผมมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และผู้คนรอบข้าง ผมขอฝากให้คนไทยช่วยกันดูแลและรักษาและภาคภูมิใจกับสิ่งที่เรามี เพราะประเทศชาติผืนแผ่นดิน พระมหากษัตริย์คือหัวใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ขอบพระคุณครับ
ชูศิษฐ์วิจารณ์โจรกิจ จิตรกรผู้ใช้ศิลปะในการถ่ายทอดความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านผลงานพระบรมสาทิสลักษณ์ที่มีชื่อว่าทศมราชา พระเมตตาทอแสงแห่งแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นดั่งแสงแห่งความหวังที่ส่องสว่างให้แผ่นดิน ศิลปะคือภาษาแห่งหัวใจ และศิลปินผู้นี้ได้ใช้หัวใจของเขาวาดเรื่องราว สะท้อนภาพพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย ปลุกหัวใจให้คนไทยทุกคนได้ย้อนมองคุณค่าของแผ่นดิน และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีร่วมกัน นี่คือเรื่องราวของชูศิษฐ์วิจารณ์โจรกิจ และผลงานศิลปะที่มีชื่อว่าทศมราชา พระเมตตาทอแสงแห่งแผ่นดิน